ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เวลาแห่งรัก บทที่สามสิบแปด เสด็จพ่อในพระทัยของเสด็จพ่อลูกเป็นคนเช่นนั้นหรือพะยะค่ะ รัชทายาทมองฮ่องเต้ซางหลง สีหน้าแววตาตัดพ้อเราพูดผิดไปหน่อยเท่านั้น ลูกพ่อเก่งทั้งบุญทั้งบูรูปลักษณ์เป็นหนึ่งไม่มีสองยังจะต้องฉุดคร่าหญิงชาวบ้านหรือไรฮ่องเต้ซางหลงละอายใจกับการคาดเดาเหลวไหลเรื่อยเปื่อยของตนเองจริงสิหลายวันก่อนพ่อได้ของที่น่าสนใจมาจำนวนหนึ่ง จะให้เจ้าซานไฉส่งไปที่ตำหนักบูรพาหลังสัญญาว่าจะมอบสิ่งของจำนวนไม่น้อยให้รัชทายาทสีหน้าของรัชทายาทก็ดีขึ้นฮ่องเต้ซางหลงอย่างรู้โดยพลันเจ้าถูกใจบุตรีสกุลใดพ่อจะไปเจรจากับพ่อแม่ของนางให้รัชทายาทนิ่งเงียบ เป็นสกุลตู้ สกุลเหยาที่ถนนตะวันตกหรือสกุลเถียนสกุลเฉินที่ถนนใต้ฮ่องเต้ซางหลงขมวดคิ้วคงไม่ใช่ญาติผู้น้องเหล่านั้นของเจ้าหรอกนะไม่ใช่พะยะค่ะรัชทายาทส่ายหน้าลูกไม่รู้ว่านางคิดอย่างไรกับลูกพวกเราคุยเรื่องนี้กันทีหลังเถอะถ้าเจ้าไม่ชอบจริงๆก็สมควรรีบบอกให้พ่อรู้พ่อจะได้ช่วยเจรจาให้ลงมือก่อนย่อมได้เปรียบ จะเสียอันใดก็เสียได้แต่จะให้บุตรชายคนนี้เสียเปรียบไม่ได้ หากทรงช่วยเป็นพ่อสื่อให้ลูกไม่ว่านางยินดีหรือไม่ก็ไม่อาจปฏิเสธด้วยนิสัยของนางแล้วถึงเดิมจะรู้สึกดีกับลูกอยู่บ้างสุดท้ายอาจจะกลายเป็นคำตัดพ้อไม่รู้ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาส หรือเป็นบุพเพอาละวาดกันแน่รัชทายาทเอ่ยกับฮ่องเต้ซางหลงอย่างจริงจัง ฐานะของนางมิได้ไม่เหมาะสมแต่อย่างใดยามนี้ลูกไม่อยากบังคับนางขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้บุรุษอื่นแย่งนางไปจิตใจของฮ่องเต้ซางหลงสงบนิ่งบุตรชายคนนี้ทำอันใดตามอำเภอใจแต่ไหนแต่ไรไม่เคยยอมให้ตนเองต้องน้อยเนื้อต่ำใจแม้แต่น้อยยามนี้เขากลับกล่าวอย่างสุขุมลุ่มลึกดูท่าคงมีใจให้หญิงนางนั้นอย่างแท้จริงความรักเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งดื่มด่ำ สิ่งเดียวที่ฮ่องเต้ซางหลงไม่เข้าใจก็คือเหตุใดหยวนซู่จึงบอกว่าตนเองเป็นเดรัจฉาน ทว่าพอไตร่ตรองไปมาก็เกิดความคิดนับไม่ถ้วนอีกฝ่ายเป็นสตรีที่ออกเรือนแล้วหรือ เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้แม้เป็นรัชทายาทก็ต้องตีให้ขาหัก อีกฝ่ายอายุมากกว่าหรือสตรีที่แก่กว่าสามปีนับว่ากอดทองก้อนใหญ่ หากอายุมากกว่าอีกหน่อยก็กอดได้หลายก้อนไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่อย่างใดไม่ถึงกับเป็นเดรัจฉาน หรือว่าสีหน้าของฮ่องเต้ซางหลงแข็งค้างหรือเด็กสาวคนนั้นมีอายุน้อยเกินไปคิดมาถึงตรงนี้ฮ่องเต้ซางหลงมองรัชทายาทสีหน้าเคร่งเครียดกล่าวถ้อยคำแฝงในหยวนซู่ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวหรือเป็นการกระทำฐานะสูงศักดิ์หรือต่ำต้อยมีเรื่องบางเรื่องที่กระทำไม่ได้ห้ามยื่นมือออกไปเข้าใจหรือไม่รัชทายาทมองฮ่องเต้ซางหลงด้วยแววตาประหลาดเสด็จพ่อวางพระทัยเถอะลูกทราบแล้วพะยะค่ะเห็นรัชทายาทรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะฮ่องเต้ซางหลงค่อยวางใจลงได้บ้างแม้เป็นฮ่องเต้แต่ก็เป็นพ่อเป็นแม่คนเช่นกันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆรอให้งานเลี้ยงรับรองแขกต่างแคว้นเสร็จสิ้นเขาสมควรเรียกขุนนางคนสนิทมาปรึกษาว่าราชการสำนักสมควรดูแลครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวที่ไร้ที่พึ่งพิงเป็นพิเศษหรือไม่แบบนี้จะช่วยลดความกดดันของผู้ใหญ่ลดจำนวนเด็กเล็กที่ถูกทอดทิ้งและลดการขายเด็กอย่างผิดกฎหมายได้ด้วยเพียงแต่นโยบายเหล่านี้จะต้องใคร่ครวญให้รอบคอบแต่ไม่ว่าจะพิจารณาอย่างรอบคอบเพียงใดก็อาจจะมีจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องได้แล้วอาจส่งผลให้เกิดความวุ่นวายในภายหลังดังนั้นก่อนประกาศนโยบายการบริหารแผ่นดินออกไปแต่ละครั้งเขาและขุนนางที่เกี่ยวข้องทั้งหลายจะต้องใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญอีก พิจารณาถี่ถ้วนกว่าจะประกาศออกไปได้การเป็นฮ่องเต้ที่ดีนั้นไม่ง่ายการเป็นฮ่องเต้ที่ลุ่มหลงมัวเมานั้นง่ายกว่าฮ่องเต้ซางหลงหันมองรัชทายาทผาดหนึ่งผู้สืบทอดบัลลังก์เกียจคร้านจนเกินไปไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่บิดาอย่างเขาจึงจะปลดภาระบนบ่าลงได้รัชทายาทเหลือบมองสีหน้าของฮ่องเต้ซางหลงแค่แวบเดียวก็รู้ว่าบิดาคิดอันใดอยู่จึงรีบพูดดักคอว่าเสด็จพ่อมีคำกล่าวว่า สร้างครอบครัวแล้วค่อยสร้างงานลูกยังไม่ได้สร้างครอบครัวดังนั้นอย่าได้ทรงคาดหวังเรื่องอื่นใดกับลูกเลยพะยะค่ะเจ้าลูกไม่เอาไหนเรายังไม่ได้เอ่ยคำเลยแต่สายพระเนตรของเสด็จพ่อบอกทุกอย่างรัชทายาทพูดเต็มปากเต็มคำเสด็จพ่อทรงเป็นหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์ลูกยังเล็กดังนั้นอย่าเพิ่งทรงดำริถึงเรื่องอื่นเลยพะยะค่ะ เจ้าผ่านพิธีสวมมาลาแล้วยังจะเป็นเด็กอันใดอีกฮ่องเต้ซางหลงกล่าวตอนที่เราโตเท่าเจ้าต้องขึ้นครองบัลลังก์บริหารราชการแผ่นดินแล้วอดีตฮ่องเต้โปรดปรานสนมใหม่ไม่เพียงเลื่อนตำแหน่งและให้อำนาจแก่ครอบครัวของสนมใหม่แต่ยังคิดจะปลดรัชทายาทอย่างเขา เพื่อแต่งตั้งรัชทายาทองค์ใหม่ด้วยคนในสกุลของสนมใหม่ฉุดคร่าหญิงสาวชาวบ้านบุกยึดที่ดินทำกินของผู้อื่นหากินบนความทุกข์ยากของราษฎรมีขุนนางตรวจการถวายฎีการ้องทุกข์ กลับถูกคนของสนมใหม่ดักทำร้ายจนถึงแก่กรรมหน้าประตูวังหลวง เขายืนอยู่บนกำแพงเมืองมองภรรยาครรภ์แก่ของขุนนางคนนั้นร่ำไห้กอดศพของสามีปานใจจะขาดยามนั้นเขาเย็นวาบไปทั้งตัวไม่ว่าใครก็รู้ว่าหากผู้ที่เป็นฮ่องเต้พิโรธซากศพจะกองทับถมเป็นภูเขาแล้วตัวผู้เป็นฮ่องเต้เองจะไม่รู้เชียวหรือดังนั้นหลังจากเสวยราชเขาเตือนสติตนเองมาโดยตลอดว่า ถึงจะเป็นฮ่องเต้ที่ได้รับการจารึกนามไว้ในประวัติศาสตร์นานนับพันปีไม่ได้ทว่าก็ต้องรักษาแผ่นดินของราชวงศ์จิ้นเอาไว้ให้ได้แผ่นดินคือสิ่งใดคือแผ่นดินที่มีบรรพตสูงธาราไหลรินไม่ขาดสายเช่นนั้นหรือไม่ใช่แต่เป็นอาณาประชาราษฎร์ที่อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินแห่งนี้ต่างหากเสด็จพ่อรัชทายาทเอ่ยลูกได้ยินว่าราชครูตู้ไม่สบายเสียงของรัชทายาทดึงสติฮ่องเต้ซางหลงกลับคืนมาเขาถอนหายใจราชครูตู้เป็นผู้ที่มีความรู้อย่างถ่องแท้คนหนึ่งแต่กลับไม่ใช่ขุนนางที่ได้มาตรฐานผ่านเกณฑ์เจ้าไปเยี่ยมเขาแทนพ่อทีฮ่องเต้ซางหลงหยุดคิดครู่หนึ่งราชครูตู้ออกจะดื้อรั้นไปสักหน่อยถ้าเขากล่าวคำไม่เหมาะสมเจ้าก็ทำเป็นไม่ได้ยินก็แล้วกันรอเจ้ากลับมาพ่อจะมอบเพชรพลอยอีกหลายกล่องให้เจ้าเป็นสินสอดเพื่อชดเชยลูกทราบแล้วพะยะค่ะรัชทายาทตอบหลายปีมานี้ลูกเคยเอาเรื่องเอาราวกับเขาหรือแม้ผู้เฒ่าที่ดื้อรั้นเอาแต่ใจไม่รู้จักพลิกแพลงคนนี้จะนิสัยไม่ดีดื้อด้านเพียงใดแต่เขาก็จงรักภักดีต่อเสด็จพ่อไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตู้ทรงเหวินอาการไม่ดีจริงๆเขาเป็นขุนนางสองรัชกาลเพราะเก่งกาจเหนือผู้อื่นจึงเข้ารับราชการเป็นขุนนางประจำตำหนักบุรพาตั้งแต่อายุเยาว์ต่อมาอดีตฮ่องเต้หลงไหลสนมคนใหม่ขณะที่เขายืนอยู่ฝ่ายเดียวกับรัชทายาทไม่เคยเปลี่ยนแปลงดังนั้นหลังรัชทายาทขึ้นนั่งบัลลังก์แล้วเขาจึงมีชีวิตที่สุขสบายมาโดยตลอด ไม่ว่าผู้ใดต่างก็รู้สึกว่าเขาเข้มงวดกวดขันกับรัชทายาทจีหยวนซู่มากเกินไปนั่นเพราะเขาคิดว่ารัชทายาทคือฮ่องเต้องค์ต่อไปเขากลัวรัชทายาทจะมีนิสัยเหมือนอดีตฮ่องเต้ แล้วผู้ที่จะประสบทุกข์เข็ญก็คือไพร่ฟ้าใต้หล้า ตู้ทรงเหวินนอนอยู่บนเตียงใบหน้าเหลืองซีดกลิ่นขมของยาต้มอบอวนทั่วห้องเขาพยายามเบิกตากว้างมองลูกหลานก่อนจะกวักมือเรียกตู้ซิ่วอิงที่ยืนดวงตาแดงก่ำมานี่ ท่านปู่ตู้ซิ่วอิงฝืนยิ้มพลางยอบกายลงข้างเตียงนางกุมมือเหี่ยวย่นของตู้ทรงเหวินหลวมหลวมเจ้าไม่ต้องการแต่งให้รัชทายาทจริงหรือตู้ทรงเหวินถามตู้ซิ่วอิงก้มหน้าไม่พูดไม่จาเอาเถอะตู้ทรงเหวินถอนหายใจ ปู่อยากให้เจ้าอยู่ข้างพระวรกายรัชทายาทเพื่อคอยทูลเตือนสติของเขาว่าอันใดคือถูกอันใดคือผิดแต่ปู่ก็กลัวว่าหากรัชทายาททรงหมางเมินเจ้าแล้วชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ้าจะเป็นอย่างไรแบบนี้ก็ดีแบบนี้ก็ดีท่านปู่ตู้ซิวอิงสะกดความอาดูรไว้ไม่ไหวน้ำตาเอ่อล้นขอบตาก่อนจะรินไหลลงข้างแก้มเป็นทางยาวเป็นความผิดปู่เองตู้สงวนหลับตามากลัวว่ารัชทายาทจะกลายเป็นเหมือนอดีตฮ่องเต้ทว่าคนเราแตกต่างกันมิอาจนำมาตรฐานการเติบโตของคนคนหนึ่งมาเทียบกับคนคนหนึ่งได้หลายปีมานี้เพราะดื้อรั้นหัวแข็งของปู่ ทำให้รัชทายาทไม่ทรงพอพระทัยหลายครั้งเมื่อปู่จากไปแล้วพวกเจ้าจะทำอย่างไร แม้เป็นผู้ประเสริฐเพียงใดยอมใกล้ชิดสนิทสนมกับคนในครอบครัวมากที่สุดนับประสาอันใดกับตู้ซ่งเหวินที่ไม่ใช่ผู้ประเสริฐเมื่อข้าจากไปแล้วพวกเจ้าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจสนับสนุนฮ่องเต้และรัชทายาทจะคิดเป็นอื่นไม่ได้ตู้ซ่งเหวินหยุดพักหายใจก่อนจะพูดต่อรัชทายาทไม่ใช่ผู้ที่สมบูรณ์แบบหรือเป็นเลิศแต่ฮ่องเต้ทรงอภิบาลมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จะต้องทรงมีคุณธรรมของผู้ที่เป็นฮ่องเต้เป็นแน่แม้องค์ชายอื่นๆมีจุดเด่นแต่ก็เทียบกับพระปรีชาสามารถของรัชทายาทไม่ได้ใครคิดผิดไปจากนี้ให้ ให้ ให้ขับชื่อออกจากผังสกุล ลูกหลานรุ่นหลังไม่เกี่ยวข้องกับสกุลตู้อีกต่อไปท่านพ่อลูกไม่มีทางทำความผิดประสงค์ของท่านหรอกขอรับบิดาของตู้ซิ่วอิงคุกเข่าลงตรงหน้าตู้ทรงเหวินเสียงพูดติดจะสะอื้นฟังไม่ได้สับท่านพ่อขอให้ท่านพ่อรักษาตัวให้ดีท่านจะต้องหายในเร็ววันขอรับ ข้ารู้สภาพตัวเองดีตู้ซ่งเหวินมองตู้ซิ่วอิงซิ่วอิงเป็นเด็กดีต่อไปหากนางอยากทำสิ่งใดพวกเจ้าไม่ต้องขัดขวางลูกเข้าใจแล้วใต้เท้าตู้อายุห้าสิบปีแล้วแต่กลับร้องไห้ราวกับเด็กเล็กๆปกติเขามักตำหนิบิดาที่ไม่รู้จักพลิกแพลงเดือดรั้นเอาแต่ใจอยู่เสมอแต่เมื่อยามนี้สิ่งที่หลงเหลือในใจนั้นมีแต่ความอาลัยอาวรณ์แต่เท้ารัชทายาทเสด็จขอรับมีเสียงอึกทึกดังนอกประตูรัชทายาทสวมชุดผ้าไหมและรัดเกล้าหยกก้าวยาวๆเข้ามาแต่เท้าตู้เราไม่ได้รอให้คนเข้ามารายงานก็ถือวิสาสะเข้าจวนก่อนแล้วขอทุกท่านอย่าได้ถือสา รัชทายาทคนสกุลตู้คิดไม่ถึงว่ารัชทายาทจะมาเยี่ยมด้วยตนเองทยอยกันลุกขึ้นทำความเคารพรัชทายาท ทุกท่านไม่ต้องมากพิธีรัชทายาทก้าวยาวๆมาข้างเตียงทันทีที่เห็นสีหน้าของตู้ซ่งเหวินก็รู้ว่าอาการของเขาไม่ดีเลย ราชครูตู้รัชทายาทถอยหลังคำนับตู้ซ่งเหวินอย่างผู้อ่อนวัยกว่า เสด็จพ่อทรงทราบว่าราชครูป่วย ทรงกังวลยิ่งนัก แต่เพราะไม่สะดวกที่จะเสด็จออกนอกวัง จึงรับสั่งให้เราเป็นตัวแทนมาเยี่ยมท่าน กระหม่อมขอบพระทัยในพระเมตตาของฮ่องเต้พะยะค่ะ ตู้ซงเหวินคิดจะคำนับตอบ หากรัชทายาทกดตัวเขาเอาไว้ แต่เท้าตู้ ท่านเป็นพระอาจารย์ของเสด็จพ่อ เราเป็นคนรุ่นหลัง สมควรคารวะท่าน ท่านพักผ่อนให้ดีไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องอื่น รัชทายาทถามสกุลตู้ ว่าราชครูตู้ป่วยเป็นอันใด แล้วกินยาอันใดบ้าง เมื่อฟังคนสกุลตู้ตอบแล้วรัชทายาทก็เอ่ยว่า ตอนที่เราออกมาได้พาหมอหลวงมาหลายคน และยังนำตัวยาสำคัญมาหลายตัวด้วย หากพวกท่านไม่ถือสาเราขอให้ท่านหมอหลวงช่วยตรวจอาการของราชครูตู้ดูสักหน่อย คนสกุลตู้ได้ยินก็ปลื้มปิติ รีบคำนับและกล่าวขอบคุณรัชทายาท หลังแพทย์หลวงจับชีพจรแล้วก็เหลือบมองรัชทายาทแวบหนึ่ง รัชทายาทจับมือตู้ซ่งเหวินไว้ใต้ผ้าห่มเหน็บชายผ้าเรียบร้อยแล้วเอ่ยว่า ราชครูตู้ เราจะไปดูว่าหมอหลวงจัดยาอันใดให้บ้าง แล้วอีกสักครู่จะกลับมา ตู้ซ่งเหวินมองตามรัชทายาทที่เดินจากไป ในตาของเขาฉ่ำวาวด้วยหยาดน้ำตา รัชทายาทออกมายังห้องด้านนอก เห็นสีหน้าของเหล่าแพทย์หลวงไม่สู้ดีจึงถามเสียงเบาว่า ชีพจรของราชครูตู้เป็นอย่างไรบ้างหรือ ราชครู ประดุจตะเกียงที่น้ำมันเหือดแห้งพะยะค่ะ เหล่าหมอหลวงพูดอย่างจนปัญญา ขอรัชทายาทพระราชทานอภัยโทษ ที่พวกกระหม่อมไร้สามารถ รัชทายาทนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ตรวจชีพจรถูกต้องแน่หรือ นอกจากราชครูตู้จะได้ผู้เยี่ยมยุทธใช้กำลังภายในเปลี่ยนลักษณะของเส้นชีพจร มิเช่นนั้น แพทย์หลวงตอบ คนส่วนใหญ่ฝึกวิชากำลังภายนอกแทบไม่มีคนฝึกวิชากำลังภายในเลย ถ้อยคำนี้แทบจะพูดอย่างชัดเจนว่า ตู้ทรงเหวินนั้นหมดหนทางเยียวยา มีเสียงฝีเท้าดังมาจากทางด้านหลัง รัชทายาทหันกลับไปมอง เป็นใต้เท้าตู้และบุตรสาว รัชทายาทกระหม่อมได้ยินคำพูดของท่านหมอแล้วพะยะค่ะ ดวงตาของใต้เท้าตู้มีน้ำตาคลอหน่วย คำนับแพทย์หลวง ขอใต้เท้าทุกท่านรักษาอย่างเต็มที่ หากไม่ได้ก็ขอให้ท่านพ่อทรมานน้อยลงก็พอ แพทย์หลวงคำนับตอบ ขอใต้เท้าตู้วางใจ พวกเราจะทำอย่างสุดความสามารถ รัชทายาทกลับเข้าห้องด้านใน ได้ยินตู้ทรงเหวินเรียกหา จึงเดินไปข้างเตียง รัชทายาทกระหม่อมคงไม่ไหวแล้ว ตู้ทรงเหวินพยายามพูด ขอรัชทายาททรงศึกษาหลักการเป็นฮ่องเต้จากพระบิดาอย่างตั้งใจ มิอาจทรงเกียจคร้าน ราชครูไม่ต้องห่วง เรารู้แล้ว รัชทายาทเห็นตู้ซ่งเหวินยื่นมือให้จึงกุมมือเหี่ยวย่นข้างนั้นไว้หลวมๆหลายปีมานี้กระหม่อมเข้มงวดกับพระองค์มากกระหม่อมทำได้ไม่ดีเลยตู้ซ่งเหวินมองมือที่แข็งแรงของรัชทายาทแล้วเอ่ยต่อว่า กระหม่อมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตพระองค์จะต้องทรงประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่พะยะค่ะ เรารู้ว่าราชครูรักใคร่เรามากจึงได้สั่งสอนอย่างเข้มงวดรัชทายาทเอ่ยอย่างอ่อนโยนเสด็จพ่อมักตรัสกับเราว่าตอนนั้นหลังจากสนมเสี่ยวควบคุมตำหนักเอาไว้ ก็หาเรื่องตำหนิเสด็จพ่ออย่างรุนแรงมาโดยตลอดท่านราชครูไม่ยินดีเป็นพวกเดียวกับคนเหล่านั้นยืนกรานที่จะถวายการสอนแด่เสด็จพ่อทุกวันสำยังช่วยเสด็จพ่อวิ่งหาขุนนางราชสำนักเรื่องนี้เสด็จพ่อทรงจดจำไว้ในพระทัยเราเองก็จำได้ไม่ลืมนั่นเป็นหน้าที่ของกระหม่อมพะยะค่ะ รัชทายาทเห็นตู้ซ่งเหวินเหน็ดเหนื่อยจึงกล่าวปลอบอยู่หลายคำรอจนตู้ซ่งเหวินหลับจึงปล่อยมือเขาหลายปีมานี้คนสกุลตู้ต่างรู้ดีว่าตู้ซ่งเหวินหาเรื่องตำหนิรัชทายาทมากมายแต่รัชทายาทกลับเอาชนะคำติเตียนเหล่านั้นด้วยคุณธรรมไม่เพียงแต่ถามไถ่อาการป่วยถามไถ่การกินยาของตู้ซ่งเหวินอย่างใส่ใจแล้วยังสนทนากับตู้ซ่งเหวินเป็นเวลานานด้วยจะมีสักกี่คนที่มีจิตใจกว้างขวางถึงเพียงนี้ถึงรัชทายาทจะมีข้อบกพร่องอื่นไม่น้อยแต่ก็เป็นข้อบกพร่องที่ไม่ได้ร้ายแรงแต่ประการใดมิได้ส่งผลต่ออุปนิสัยใจคอของเขา ตู้ซิวอิงเป็นคนหนึ่งในคนที่รู้สึกสับสนที่สุดในยามนี้นางเดินตามบิดามารดาไปส่งรัชทายาทถึงหน้าประตูจวนรอจนกระทั่งรัชทายาทจากไปแล้วจึงได้ยินเสียงผู้ใหญ่ชื่นชมรัชทายาทไม่ขาดปากจึงเริ่มทบทวนตนเองว่ายามที่นางวิจารณ์ผู้อื่นนั้นล้วนเป็นความคิดของนางฝ่ายเดียวหรือไม่หลังสิ้นสุดการสอบเข้ารับราชการประจำฤดูใบไม้ผลิฮวาฉางคงใช้เวลากินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินอย่างเกียจคร้านถึงสองวันเต็มๆเมื่อเขาได้ยินว่าขณะที่ตนเองขมักเขม้นกับการสอบอยู่นั้นน้องสาวกลับไปเที่ยวโรงมหรสพและถูกรัชทายาทจับได้คาหนังคาเขาจึงไม่คิดจะนอนชดเชยรีบตามหาฮวาหลิวหลีที่นั่งตากแดดอยู่ในสวนน้องพี่ไปโรงมหรสพสนุกหรือไม่ฮวาหลิวหลีพูดเหนื่อยๆล้วนเป็นพวกธรรมดาสามัญเท่านั้นเจ้าค่ะก็มาตรฐานเจ้าสูงว่าฉางคงให้คนยกเก้าอี้มาแล้วก็นั่งลงข้างน้องสาวโรงมหรสพประเภทนั้นมีคนหล่อเหลาที่ดูไม่สามัญอย่างที่เจ้าต้องการหรือไม่สู้เลี้ยงบัณฑิตตกยากที่สะอาดหมดจดสุภาพเรียบร้อยสักสองคนคนพวกนี้รู้จักพนอพนอเอาใจยังดูไม่ไร้รสนิยมด้วยว่าหลิวหลีโบกมือไม่สนใจเจ้าค่ะเหตุใดเล่าเจ้าไม่คิดจะเลี้ยงนายบำเรอคิดจะทำอย่างอื่นแทนแล้วหรือฮวาฉางคงยื่นนิ้วไปจิ้มตัวฮวาหลิวหลีที่เกียจคร้านจนไม่อยากขยับตัว บอกพี่สามสิว่าช่วงนี้เจ้ามีงานอดิเรกใหม่ใดหรือ ไม่มีเจ้าค่ะ วาหลิวหลีถอนหายใจ ช่วงนี้พวกโรงมหรสพและร้านอาหารแต่ละร้านนับวันยิ่งไม่น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ยังไปชมการร่ายรำหรือฟังดนตรีได้ แต่ช่วงนี้พวกนั้นต่อบทกลอนอันใดกันก็ไม่รู้ หากข้าอยากเที่ยวเล่นแบบนั้น สู่ไปหาสตรีชนชั้นสูงในเมืองหลวงไม่ดีกว่าหรือ อย่างน้อยยังมีความสามารถสูงกว่าคนเหล่านั้น ใกล้ถึงวันงานเลี้ยงพระราชทาน ร้อยแคว้นแล้ว จัดระเบียบความเรียบร้อยบ้างก็ดี หากคนของแว่นแคว้นอื่นกล้ากระทำความผิดในเขตแดนของต้าจิน พวกเรายังเอาเรื่องพวกนั้นได้ ว่าฉางคงกล่าว มิฉะนั้นถ้าพวกเขาย้อนถามว่าชาวจีนเอง ก็ยังกระทำเรื่องพวกนี้แล้วไฉนพวกเราถึงทำไม่ได้ จะว่าแบบนี้ไม่เท่ากับเป็นการตบหน้าตนเองหรอกหรือ วาหลิวหลีแค่เสียงขึ้นจมูกนิดๆ จากนั้นหยิบเนื้อผ้าบางมาปิดหน้าของตน เพื่อมิให้แสงแดดร้อนแรงแผดเผาใบหน้าของนางจนไหม้เกรียม วันพรุ่งเป็นงานเทศกาลบุปผาแล้ว ว่าฉางคงเอ่ย พี่กับบัณฑิตที่เข้าสอบด้วยกันนะจะไปเที่ยวชมธรรมชาตินอกเมือง น้องพี่จะไปกับพี่หรือไม่ หรือจะไปกับคุณหนูสกุลอื่น น้องจะไปหาเจียมิน ไม่ไปกับพี่เจ้าค่ะ พวกบุรุษที่แข็งกระด้างมีอันใดน่าสนใจ แกล้งเด็กสาวๆสนุกกว่าอักโข ได้ ว่าฉางคงมิได้ขยันขยอ วันพรุ่งคนมากเจ้าไม่คุ้นเคยกับถนนในเมืองหลวงนัก อย่าพลัดหลงกับกลุ่มสหายของเจ้าเล่า จะไม่ว่าพายวนเบยและเอี้ยหลงไปด้วย เจ้าค่ะ ว่าหลิวหลีพยักหน้ารับ วางใจเถอะ น้องจะหลงทางง่ายๆได้อย่างไร ว่าฉังคงลูบศีรษะของนางเบาๆพลางคลี่ยิ้ม มิได้พูดต่อ องค์ชายอวาเฉลยศึกจากแคว้นจินพั่วพบว่ามีสหายบ้านใกล้เพิ่มเข้ามา คนหนึ่ง ช่วงนี้เขาไม่โวยวายอดอาหารเพื่อขอพบว่าหลิวหลีแล้ว นับว่าได้กินอิ่มนอนหลับสบายดี วันทั้งวันอยู่แต่ในคุกไม่ได้ทำอันใด จึงอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นเป็นกอง เพียงแต่ห้องขังซ้ายขวาของเขาเป็นห้องว่าง ปกติผู้คุมของศาลต้าหลีก็ไม่สนทนากับเขา ทำให้เขาว่างจัดจนใกล้จะเสียสติอยู่รอมร่อ ทว่าจะมีสหายใกล้บ้านเรือนเคียง เพิ่มมาคนหนึ่ง เขาจึงโยนฐานะองค์ชายสูงศักดิ์ทิ้งแล้วชวนคุยอีกฝ่าย น้องชายเจ้าทำความผิดอันใดจึงถูกส่งมาอยู่ในนี้หรือ วินหานมองบุรุษหนวดเครารุงรัง อ้วนเพลจนเหนียงยานแล้วจับแขนเสื้อกว้าง และยาวของตนเองทีหนึ่ง ไม่สนใจอีกฝ่าย เป็นใบ้หรือ วินหานไม่ตอบ หูหนวกหรือ วินหานก็ไม่แยแส ปัญญาอ่อนหรือ วินหานหมดความอดทนในที่สุด หุบปาก เจ้าเป็นนักโทษต่ำต้อย กล้าไร้มารยาทกับข้าหรือ แม้อาวาจะไม่กล้าหาเรื่องกับคนของศาลต้าหลี แต่สำหรับนักโทษอื่นๆเขายังรู้สึกเหนือกว่า เขาเป็นฝ่ายชวนวินหานคุยก่อน นั่นเป็นเพราะความถือดี ที่ไม่รู้จะระบายออกทางใด เป็นตัวกระตุ้น เป็นคนก็ต้องกดหัวผู้อื่นถึงจะสบายใจ วินหานมองอาวาด้วยสายตาที่มองคนปัญญาอ่อน เป็นนักโทษเหมือนกันยังจะมีใครสูงส่งกว่าใคร รู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร อาวาควานหามันโถที่ไม่รู้ว่าถูกวางไว้นานเท่าไหร่ จนราขึ้นเต็มก้อน ได้ที่มุมห้องขังและโยนข้ามลูกกรง ห้องขังใส่วินหาร ระวังสายตาของเจ้าด้วย มันโถชื้นรา ถูกขว้างมาโดนหน้าแล้วหล่นใส่เสื้อผ้า วินหารหน้าบึ้งฉับพลัน ออกไปให้ห่างข้าหน่อย แปะ มันโถขึ้นราถูกโยนใส่หน้าอกวินหารอีกก้อนหนึ่ง ผู้มาใหม่ไม่รู้จักกฎระเบียบหรือ ผู้อาวุโสกว่าพูดด้วย ก็ต้องรับฟังดีๆ หากไม่รู้จักกฎระเบียบ ถึงเวลาปล่อยไปปลดทุกข์ พี่น้องทั้งหลายจะช่วยสั่งสอนเจ้าเอง มีนักโทษนั่งขัดสมาธิบนพื้นด้วยท่าทางสูงศักดิ์ ใช่ใช่ใช่ พวกเจ้าจะต้องสั่งสอนเขาให้ดีๆ อาวาตบหัวเข่าพลางหัวเราะเสียงดัง ข้าไม่ชอบ เห็นไอ้หน้าขาววางท่าทางอย่างนี้ที่สุด หุบปากโทษมองข้ามห้องขังมาที่อาวา สีหน้าดูแคลนเต็มเปี่ยม สุนัขเฉลยของแคว้นจินพวกไม่คู่ควร จะพูดกับชาวแคว้นจิ้นอย่างพวกเรา อาวา อืม แคว้นจิ้น ไม่มีคนดีสักคน ไม่เพียงขุนนางพวกนั้นจะน่ารังเกียจ แม้แต่นักโทษในห้องขังก็ยังเป็นตัวอันใดได้ก็ไม่รู้ ด้วยความขุ่นเคือง เขาขยุ่มดิน ขว้างใส่นักโทษคนนั้น ทว่าก็มีห้องขังอีกห้องขวางอยู่ มีหรือจะขว้างถูกนักโทษคนนั้น สุดท้ายดินตกใส่หัวของวินหาร พี่น้องเรา สุนัขจินพวกคนนี้เหิมเกริมนัก จัดการมันเลย ขว้างไป พริบตาเดียวมันโถเหม็นๆ หนูตาย รองเท้าเก่าๆก็ลอยละลิ้ว มาจากห้องขังห้องอื่นๆพร้อมเพรียงกัน แต่น่าเสียดายที่ห้องของอาวาอยู่ห่างเกินไป ของส่วนใหญ่จึงตกอยู่ในห้องของวินหาร วินหารมองของสกปรก น่าสะอิดสะเอียน เหล่านั้นแล้วมองตนเอง เห็นเสื้อผ้าที่สกปรกอยู่สกปรกจนดูไม่ได้ ก็แทบจะเสียสติ ผู้ที่อัปลักษณ์ไร้รสนิยมอย่างที่สุด กล้าทำกับเขาเช่นนี้ รอให้เขาออกไปก่อนเถอะ จะต้องจัดการกับคนพวกนี้ให้ได้ ถึงตายก็ตายศพไม่สวย แปะ รองเท้าเก่าเหม็นข้างหนึ่งตกลงบนกระหม่อมของวินหาร นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาทนไม่ไหวต้องยกมือปิดปากอาเจียนออกมา ห้ามทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะกันอีก จะลดข้าวเที่ยงวันเหลือครึ่งเดียว ทันทีที่ผู้คุมพูดประโยคนี้จบ ทั่วทั้งห้องขังเงียบกริบทันใด นักโทษที่เมื่อครู่ยังด่าทอหยาบคาย ยามนี้กลับนั่งสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเสียยิ่งกว่าใคร คนที่ถูกขังอยู่ในคุกของศาลต้าหลีนั้นเป็นคนที่เกี่ยวพันกับคดีใหญ่ทั้งสิ้น ยามนี้จึงยังตายไม่ได้ พวกเขารู้หลักการนี้ดี ลงมือกันพอประมาณแล้วก็หยุด เพราะรู้จักหนักเบากว่าคนทั่วไป เจ้านั่นยังจะยืนบื้ออยู่ใหญ่ ทำความสะอาดห้องของตนเองสิ หัวหน้าผู้คุมใช้กระบองเคาะประตูห้องขังของวินหารก่อนหันไปถามผู้คุมเรือนจำ ข้างหลัง คนเหล่านั้นเพิ่งถูกส่งเข้ามาใครเป็นคนรับ แล้วทำผิดอันใดหรือ ใต้เท้าเผยนำคนผู้นี้เข้ามาเอง ฐานะตัวตนมีปัญหา อาจเกี่ยวพันกับคดีใหญ่ก่อนหน้านี้หลายคดีขอรับ ผู้คุมรีบรายงาน ใต้เท้าเผยบอกด้วยว่า ก่อนที่คดีนี้จะกระจ่างจะต้องจับตาดูเขาอย่างเข้มงวด ในฐานะคนของศาลต้าหลี หัวหน้าผู้คุมย่อมรู้ดีว่าคดีใหญ่หลายคดีก่อนหน้านี้คือ คดีใด เขามองหวินหานอย่างจับผิด สะดิดสะดิ้งอย่างนี้ดูแล้วไม่ใช่ผู้ชายดีอันใด โรงหินทางโน้นยังขาดคนไม่ใช่หรือ พาเขาไปก็แล้วกัน จำไว้ว่าจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เขาใส่ให้เป็นเสื้อผ้าหยาบ หัวหน้าผู้คุม มองหน้าหวินหาน วันพรุ่งตอนที่พาเขาไปโรงหิน จำไว้ว่าจะให้เขามีโอกาสพูดคุยกับสตรีชนชั้นสูงไม่ได้ หากเขาแสร้งทำตัวน่าสงสารจนสตรีชนชั้นสูงคนใด เห็นใจร้องขอความเป็นธรรมให้เขา พวกเราจะพลอยวุ่นวายไปด้วย หัวหน้าผู้คุมทำงานมานาน ไม่ว่านักโทษประเภทใดก็เคยเจอมาแล้วทั้งสิ้น เพื่อให้ตนเองหลุดพ้นจากโทษทัณฑ์ พวกนักโทษล้วนใช้สารพัดวิธี ทั้งแผนชายงาม แผนสาวงาม แผนอันใดก็งัดออกมาใช้ทั้งหมด หากอย่างไร ป้องกันเอาไว้ล่วงหน้าย่อมดีกว่าตามแก้ไขในภายหลัง เที่ยงวันผ่านไปรัชทายาทนั่งหน้าโต๊ะหนังสือ ใช้พู่กันหอมเขียนเทียบเชิญ หลายแผ่นแต่ไม่มีแผ่นใดที่พอใจ บางแผ่นใช้คำคลุมเครือเกินไป บางแผ่นใช้คำโจ่งแจ้งเกินไป มักรู้สึกว่าขาดอันใดบางอย่าง แม้แต่คำเรียกขานก็ยังเปลี่ยนไปมา เรียกนางหนูสกุลฮวาดูคล้ายพี่ชายเรียกน้องสาว ถ้าเรียกองค์หญิงตรงๆก็เหมือนจะเป็นทางการเกินไป หากเรียกว่าหลิวหลีเฉยๆก็ออกจะถือวิสาสะเกินไป ช่างเถอะ รัชทายาทวางพู่กันและหมุนตัวเดินออกไปข้างนอก รัชทายาทฉลองพระองค์พะยะค่ะ เหล่าขันทีวิ่งไล่ตามออกมา ออกจากวังแล้วรัชทายาทตรงไปยังจวนสกุลฮวาทันที รัชทายาทนั่งอยู่บนหลังม้า จ้องสิงโตหินที่หมอบหน้าประตูเนิ่นนาน ถึงหนึ่งก้านธูป ทหารยามที่เฝ้าหน้าจวนสกุลฮวามาใหม่จึงไม่รู้จักรัชทายาท เห็นเขาแต่งกายหรูหรา ยังมีผู้ติดตามแต่งกายคล้ายขันทีอยู่ข้างหลัง จึงรีบเข้ามาถามอย่างระมัดระวัง ขอถามท่านผู้สูงศักดิ์ว่าต้องการพบผู้ใดหรือขอรับ เราได้ยินว่าคุณชายสามสอบเสร็จแล้วจึงมาเยี่ยม ที่แท้ก็เป็นรัชทายาทนี่เอง ทหารยามทยอยทำความเคารพ เชิญเสด็จรัชทายาทด้านในพะยะค่ะ คุณชายสามอยู่ในจวน ทหารยามไปรายงานฮวาฉางคงพร้อมกับเชิญรัชทายาทเดินเข้าจวน ด้วยความนอบน้อม ฮวาฉางคงได้ยินว่ารัชทายาทตั้งใจมาหา ก็ให้ประหลาดใจ เขากับรัชทายาทมีมิตรภาพลึกซึ้งต่อกันเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไรหรือ เขาแค่เข้าร่วมการสอบ เข้ารับราชการเท่านั้น รัชทายาทถึงกับต้องมาเยี่ยมเชียวหรือ วันนี้บิดามารดาออกไปข้างนอก ฮวาฉางคงจึงออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง ทั้งสองฝ่ายทักทายกันตามมารยาทครู่หนึ่ง ฮวาฉางคงเห็นรัชทายาทมองไปด้านนอกเป็นระยะ จึงคิดว่าเขารอบิดามารดาของตน รีบชี้แจงว่า สองชั่วยามก่อนท่านพ่อได้ยินว่าราชครูตู้ป่วยหนัก จึงชวนท่านแม่ไปเยี่ยมไม่ทราบว่ารัชทายาทจะเสด็จ จึงไม่ได้อยู่รอรับเสด็จขอรัชทายาทโปรดพระราชทานอภัยด้วยพะยะค่ะ เรามาเยี่ยมกระทันหัน ช้างคงจะมีความผิดใดเล่า รัชทายาทหมุนถ้วยชาในมือไปมา องค์หญิงอยู่หรือไม่ เรามาคราวนี้นำของกินที่นางชอบติดมาด้วย ขอรัชทายาทประทับ รอสักครู่ กระหม่อมจะให้คนไปเรียกน้องสาวออกมาพะยะค่ะ ไม่ต้องวุ่นวายขนาดนั้น หากรบกวนการพักผ่อนขององค์หญิงจะไม่ดี องค์รัชทายาทแซงทำเป็นเกรงใจ รัชทายาทเสด็จมาด้วยพระองค์เอง น้องสาวของกระหม่อมก็สมควรจะออกมารับเสด็จ ว่าฉังคงสั่งให้เด็กรับใช้ ไปเรียกฮวาหลิวหลี แม้รัชทายาทจะทรงสนิทสนมกับน้องสาวของกระหม่อม แต่จะตามใจนางเช่นนี้ไม่ได้นะพะยะค่ะ สาสนิทสนมหรือ รัชทายาทร้อนตัวเล็กน้อย หรือว่าฉางคงมองจุดประสงค์ของเขาออกแล้ว น้องสาวของกระหม่อมมีนิสัยเหมือนเด็ก ยิ่งตามใจยิ่งเอาใหญ่ แม้รัชทายาทจะเห็นนางเหมือนน้องสาว แต่สิ่งที่ต้องทำตามกฎเกณฑ์ก็ยังต้องทำ รัชทายาทลอบถอนหายใจ ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุจำใจ ผู้ใดอยากจะเป็นพี่ชายของคนที่ตนถูกใจกันเล่า จบบทที่ สามสิบแปด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้าสองสาม สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ดเก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสี่ สี่สี่ห้าห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ